ครับ สวัสดีครับ ผมบรรจง นิสภวาณิชย์ครับฮะประธานสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยครับ เกษตรกรทุกท่าน พบกันอีกแล้วครับ งานสัตว์น้ำไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในคอนเซปต์อนาคตสัตว์น้ำไทยนะครับ วันที่ สอง สาม สี่ ธันวาคมนะครับณ ซันไลท์ลากูนแอนด์กอล์ฟนะครับ ครับ เรามีมากมายวิชาการที่จะให้เกษตรกรทุกท่านได้รับทราบนะครับ มี สามกุ้ง สองปลานะครับ ก็คือกุ้งก้ามกราม กุ้งขาว กุ้งกุลาดำสองปลาก็คือ ปลานิลปลากระพงนะครับ เราจะพบกับวิธีการในอนาคตที่เราจะคุยกันว่าอนาคตสัตว์น้ำไทย จะเป็นยังไงฮะหลังจากปี หกหก นี้นะครับครับ เพราะฉะนั้นเราพบกันนะครับ สอง สาม สี่ ธันวาคมนะครับ ที่ ซันไลท์ลากูนแอนด์กอล์ฟนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ขอบคุณครับ